ถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้นะฮะเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ทำการทำคลิป สิบห้า เรื่องไร้สาระในแบบ Ultimate Town Sandbox ไปแล้วใช่ไหมซึ่งคลิปนั้นก็ถือว่าผลตอบรับใช้ได้พอสมควรเลยนะ แล้วก็ในใต้คอมเมนต์นะฮะก็มีหลายคนเนี่ยบอกให้ผมนะฮะสอนวิธีการปลดล็อกตัวละครต่างๆในเกมนี้นะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้วิธีปลดล็อกกันก็ในวันนี้นะฮะผมเลยจะมาสอนวิธีปลดล็อกตัวละครแต่ละตัวในแบบนี้กันนะ แต่ว่าการปลดล็อกปกตินะฮะมันก็จะแบบดูง่ายดายไปหน่อยนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาบอกทางวิธีปลดล็อกแล้วก็อธิบายแบบเนื้อเรื่องคร่าวๆของแต่ละตัวละครนะฮะให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะ เพื่อให้มันเป็นแบบคอนเทนต์มากขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็พูดรายละเอียดต่างๆของตัวละครทั้ง แปด ตัวด้วย ซึ่งถ้าเกิดเรียกง่ายๆมันก็คือการรีวิวตัวละครอะไรประมาณนั่นแหละ โอเคก็ตัวละครทั้ง แปด ตัวในวันนี้นะฮะมันจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ตัวละครแรกขาดเขาไม่ได้เลยนะฮะก็คือตัวของ Sam โดยในเรื่องที่เขียนไว้ใน description เนี่ยเขาบอกประมาณว่า Sam นั้นเป็นวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ที่สุดแสนจะธรรมดา ชีวิตประจำวันของเขามักจะดูเรียบง่าย แต่เขาก็เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะ Sam นั้นเป็นหนี้มาตลอดทั้งชีวิต และต้องดูแลน้องชายตั้งแต่ย้ายมาที่เมืองวิเทคอีกด้วย เมื่อคุณรู้จักเขามากขึ้น คุณจะพบว่าเขาเป็นคนที่ดีจริงๆ แต่น่าเสียดายที่เขาเป็นแค่ตัวละครอะนะเนื้อเลยเขาก็เป็นแบบหนุ่มธรรมดาธรรมดาอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวของ Sam เขานะฮะก็จะมีเพื่อนอยู่ สาม คน ก็คือเอลี่ไคเดนและก็เดวิด สิ่งเดียวที่ Sam ไม่ชอบก็คือ แตงกวา ฮะ ความสามารถพิเศษของ Sam เขานะฮะ คือเขาเนี่ยจะมีเลือดมากกว่าชาวบ้านถึง สอง เท่าเลยทำให้คุณสามารถเบียวเป็นแลมโบ้ได้ดีสุดๆ คือแบบ โห <laughs> สภาพนี้ยังรอดมาได้ สงสัยจะสักลาบูบูมา โดย Sam เขานะฮะเป็นตัวฟรีตั้งแต่ต้นเกมนะ คุณสามารถเข้ามาแล้วก็เล่นเป็นเขาได้ทันทีเลย ตัวละครต่อมาเป็น base waifu ผมเองนะฮะ ก็คือเอลี่ เนื้อเรื่องก็คือเอลี่เป็นพลังแห่งความสดใส ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมน เธอสามารถทำให้คนรอบข้างสดใสขึ้นได้เสมอ และรอยยิ้มนั้นก็ไม่เคยหายไปจากใบหน้าของเธอ แม้กระทั่งตอนที่กำลังปล้นฆ่าชาวบ้านตาดำๆ บางทีมันอาจจะน่าขนลุกมากกว่าน่ารักก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ ผมก็แค่คนสร้างเกม เนื้อเรื่องตอนแรกคือแบบมาอย่างดีนะ แล้วก็พุ่งลงไปแบบกราฟนอสตองเลย เอาล่ะ โดยเอลี่นะฮะ เป็นตัวที่รู้จักคนเนี่ยเกือบจะเยอะที่สุดในเกมแล้ว มีถึง หก คนเลยก็คือ Sam ไคเดน เดวิด เจ้าของร้านขายเสื้อ บาร์บี้ แต่เพื่อนที่hang out ได้จะมีแค่ สาม คนนะฮะ ก็คือ Sam ไคเดน และก็ Alexia ตัวของเอลี่เนี่ยไม่ใช่สายต่อสู้ตรงๆ ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยมีแค่การโดดสูง ซึ่งก็เหมาะกับการปีนที่สูงๆ มากกว่าการไปบู๊ วิธีการปลดล็อกก็ไม่ได้ยากมาก เพียงแค่คุณเนี่ยไปกด greet ทักทาย เอ็น พี ซี ที่อยู่ข้างทางเนี่ยสิบครั้ง คุณก็จะปลดล็อกเอลี่แล้ว ตัวละครที่ สาม ก็คือ Isaac หรือถ้าเกิดเรียกในไทยนะฮะ Isaac โอเค <laughs> ไม่หา โอเคก็ในเรื่องเขานะฮะ ใครคือ Isaac นั่นคือสิ่งที่พวกเขายังพยายามค้นหา มันใช้เวลานะ และอาจจะช้าหน่อย Isaac มีความสุขกับงานอดิเรกของตัวเอง และอยากใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดก่อนจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ โลกจะจดจำ Isaac ยังไง นั่นก็ขึ้นอยู่กับพวกเขา เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องแบบค่อนข้าง sus มากนะฮะ ใครคือพวกเขานะ แล้วก็มีลงท้ายด้วยว่า Isaac เย่โอ้โห คืออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ โดยเขาเนี่ยมีเพื่อนอยู่ สี่ คนนะฮะ ก็คือ Thomas เป็นพ่อของเขา และก็โซอี้ ลิลลี่ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือคนในครอบครัวเขานั่นแหละอ๋อแล้วก็โคดี้ด้วย ความพิเศษของ Isaac คือเขาเป็นเพียงตัวละครเดียวที่ซื้อปืนเองไม่ได้เพราะอายุน้อย ฉะนั้นนะฮะเวลาจะซื้อปืนเนี่ยก็ต้องทำการเรียกพ่อมาด้วย ฟังดูยุ่งยากนะฮะ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็แลกมากับความสามารถ Faster Run ทำให้ Isaac เนี่ยวิ่งไวกว่าทุกๆคนเกือบ สอง เท่า แล้วก็มีมีดเป็นอาวุธเริ่มต้น วิธีปลดล็อกนะฮะคือให้เราเนี่ยมาที่ภูเขาหิมะ แล้วก็ชนะการวิ่งแข่งขึ้นภูเขากับโคดี้ให้ได้ แล้วเราก็จะปลดล็อกเขามาเลย และคนต่อมาจะต่อจาก Isaac เลยนะฮะก็คือ Thomas พ่อของ Isaac กันเอง เนื้อเรื่องก็คือ Thomas เป็นคุณพ่อแถบชานเมืองทั่วๆไป เขาชอบดูทีวี หนัง และใช้เวลากับครอบครัว นอกจากนี้เขายังชอบสำรวจโลกรอบๆตัวอีกด้วย เขามุ่งมั่นจะทำทุกอย่างที่ทำได้ ก่อนเขาจะแก่เกินจนขยับเขยื้อนไม่ได้อีกต่อไป และด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาคิดว่าวันนั้นมันจะมาถึงเร็วๆนี้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะยังคล่องแคล่วกว่าวัยรุ่นทั่วไปก็ตาม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ค่อนข้างน่าสนใจนะ แล้วก็ Thomas เนี่ยมีเพื่อนอยู่ สาม คนก็คือ Isaac โซอี้และก็ลิลลี่ ก็คือคนในครอบครัวอีกแล้ว เป็นตัวละครสายผจญภัยนะ เพราะมาพร้อมกับ skill Heat Vision ทำให้สามารถมองเห็นตำแหน่งคนแล้วก็ถังขยะต่างๆได้ เหมาะกับการเดินเก็บขยะไปขายสุดๆ แล้วก็มีไม้เบสบอลเป็นอาวุธเริ่มต้น วิธีปลดล็อกคือเพียงแค่เราเนี่ยหาเงินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทก็ปลดล็อกได้แล้ว และคนต่อมาก็คือ Bill เนื้อเรื่อง Bill เป็น เอ่อเอาเป็นว่าเป็นผู้ชายแน่ๆ วันวันหนึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากงาน ที่จริงเขาไม่ชอบงานของเขาหรอก แต่มันก็หาเงินให้กับเขาได้อ๋อแล้วก็เขามีสุนัขตัวหนึ่ง อ่ะนะ นอกจากนั้นผมไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับเขาอีกแล้ว เขาเป็นคนที่สบายๆชิวๆคนหนึ่งละมั้ง ส่วนคนที่ Bill รู้จักเนี่ย ถ้าตามที่เขียนนะฮะ คนแรกก็คือเท็ดดี้ แล้วก็คนงานในเมืองแทบจะทุกคน เป็นตัวละครสายรักสงบแบบแท้จริงนะฮะ ด้วย skill ติดตัวที่จะทำให้เราเนี่ยทำงาน level up ไวกว่าชาวบ้านถึง ห้า เท่าเลย แต่ก็พอต่อสู้ได้ด้วยตะขอโจรสลัดเป็นอาวุธเริ่มต้นของเขา วิธีปลดล็อกคือให้เราเนี่ยทำงานอะไรก็ได้ แล้วก็เสิร์ฟของให้ลูกค้านะฮะ สามร้อย คน ค่อนข้างยากนะ แต่ สามร้อย เนี่ยคือมันนับทุกตัวละครของเราเนี่ยรวมกัน ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งทำให้มันน่าเบื่อน้อยลง มั้ง และคนต่อไปเป็นเพื่อนของเอลี่นะฮะก็คือ Alexia เนื้อเรื่อง Alexia เป็นศิลปินยุคใหม่ที่มากความสามารถ และประสบความสำเร็จ ถึงแม้เธอจะดูซาดิสไปหน่อย แต่เธอก็เป็นคนดีนะ หลังจากที่คุณรู้จักเธอดีขึ้น แต่อย่าไปทำให้เธอโกรธเด็ดขาดล่ะ มันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคุณจริงๆ เชื่อเถอะ เพราะเธอยังคุมครอบครัวของผมอยู่เลย โอ้โหโคตรน่าสงสารนะฮะสำหรับคนสร้าง ก็ Alexia เนี่ยมีเพื่อนอยู่สองคนก็คือเอลี่และก็ นายกไซปัส แล้วก็มีลูน่าเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย Alexia คือหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังมากที่สุดในเกมนี้นะฮะ ด้วย skill Artist Vision ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยวิ่งได้โคตรเร็ว และที่สำคัญทะลุได้ทุกอย่างในเกมนี้ เป็นตัวที่สามารถวิ่งข้าม map ได้ภายในเวลาไม่กี่วิ วิธีปลดล็อกคือให้เราเนี่ยไปคุยกับ เอ็น พี ซี ข้างทางนะฮะ แล้วก็กด Insult หรือว่าดูถูก เจ็ดสิบห้า ครั้ง จะทำกับกี่คนก็ได้ ไม่ได้ยากมาก แต่อย่าไปทำกับตำรวจล่ะ คนต่อมาก็คือ Jason เนื้อเรื่อง Jason เป็นตำรวจเลว ใช่ แค่นั้นแหละ เขาทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ไม่เคารพกฎหมาย และไม่สนด้วยว่าคนอื่นจะทำตามกฎหมายหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าเงินเดือนมันน้อยเกินไป เออ ผมว่าจริงๆแล้วเขาไม่เคยได้เงินเดือนด้วยซ้ำนะ ใครสร้างเกมเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตำรวจดีเด่นของแท้นะ Jason เนี่ยมีเพื่อนอยู่สองคนก็คือไบรอันและก็หัวหน้าตำรวจแม็กเวล เป็นทั้งเพื่อนและก็คนที่เกลียดด้วย เป็นตัวสายปล้นนะฮะ เพราะมี skill จดจำใบหน้าพอกดแล้วมันจะทำให้เราเห็นข้อมูลส่วนตัวของ เอ็น พี ซี แต่ละตัว รวมถึงเงินในกระเป๋าด้วย และด้วยความที่เป็นตำรวจเขาก็มี เก้า มอมอ เป็นอาวุธเริ่มต้น วิธีปลดล็อกง่ายแล้วก็มันมากนะฮะ คือให้เราเนี่ยไปฆ่าใครก็ได้ สองร้อย คน เรียกได้ว่าเละทั้งเมืองแน่นอน คนสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็น last boss ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ ก็คือ Mayor Cyprus หรือว่านายกเทศมนตรีไซปรัส เนื้อเรื่องนะฮะ นายกเทศมนตรีไซปรัส เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่นายกไม่ควรเป็น แม้ภายนอกเขาจะดูเป็นคุณลุงใจดีคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังนั้น เอาไว้ให้คุณได้เห็นเองดีกว่า ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะยังไม่ระเบิด แต่นั่นแหละ แค่นี้ก็ถือว่าบุญละ ไซปรัสมีเพื่อนอยู่สองคนคือ รัฐมนตรีทรอปและก็ Alexia ความสามารถของลุงแกคือเงิน คือเริ่มต้นมาเนี่ยก็มีเงิน นอกจากนั้นยังมีความสามารถคูณเงินทุกบาทที่ได้มาเนี่ยมากถึง ห้าสิบ เท่า ทำให้ลุงแกเนี่ยรวยแบบโคตรๆแต่อย่าคิดว่าลุงแกจะโหดเด็ดขาดนะฮะ เพราะด้วยความที่ลุงแกมีอายุตั้ง เจ็ดสิบสี่ ปี ทำให้ค่าพลังงานของลุงแกนะฮะต่ำมาก อันนี้ขนาดผมจ่ายเป็นหมื่นเพื่ออัพจนตันเลยเนี่ย คือพลังงานมันแทบไม่ต่างกับคนปกติเลยอะถ้าไม่อัพคือคุณแทบจะต้องกลับมานอนทุกๆ ห้า นาทีเลยก็ว่าได้ มีดีแค่เงินจริงๆ และความรวยก็ต้องแลกกับความรวยนะฮะ วิธีการปลดล็อกลุงไซปัสเนี่ย คือคุณจะต้องหาเงินให้ได้ ห้าหมื่น บาท เป็นอะไรที่ใช้เวลาเยอะมากๆนะฮะ แต่เงื่อนไข ห้าหมื่น นี้เนี่ย คือคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินติดตัว ห้าหมื่น พอดีนะ แค่ทุกตัวละครของคุณเนี่ยทำเงินได้รวมๆกันถึง ห้าหมื่น ก็ผ่านแล้ว แต่มันก็นานอยู่ดีแหละ โอเค เป็นประมาณนั้นสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เป็นการรีวิวตัวละครทั้ง แปด ตัวนะ เป็นการพูดถึงความสามารถเนื้อเรื่อง แล้วก็วิธีการปลดล็อกรายละเอียดต่างๆ เรียกได้ว่าครบชุดเลยสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คลิปก็ค่อนข้างจะแบบตัดมานานพอสมควรเลยนะ ก็ถ้าเกิดจะชมนะฮะ มีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย